คนเรานี่คิดให้ดีก็น่าขำ อยากจำกับลืม อยากลืมแต่กลับจำนะคะเรื่องราวของอดีตเนี่ยนะคะถ้าเป็นเรื่องดีๆนำมาเล่าใหม่ มันจะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ทำให้เกิดนะคะไปดึงความสำเร็จมาให้เราได้ค่ะ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเป็นเรื่องราวในอดีตที่มันเจ็บปวดนะคะหรือไม่ดีควรจะโละทิ้งไปค่ะ เพราะว่านำในเรื่องราวเหล่านั้นเอามาเล่าใหม่ในปัจจุบัน มันเท่ากับกลายเป็นการดึงเรื่องราวในอดีตกลับมาเจออีกในอนาคตของเรา กลายเป็นว่าชีวิตของเราก็จะเป็นการนะคะวนอยู่ในอ่าง และเราไม่มีการเจริญก้าวหน้าหรือสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการ